สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazz นะฮะ KruJazzGame นะครับผมพบกับ KruJazz นะครับ คราวก่อนที่เราได้ลองเล่นกันไปแล้วนะ ซึ่งเราก็จะต้อง ส่งเจ้าหนี้นะฮะไปให้ถึง ชึบ ไปไปไป เราต้องเอา marker ไปส่งฝั่งนู้นนะฮะ แต่เนื่องจากว่าคราวก่อนนี้ <laughs> เครื่องกระตุกครับไม่รู้เป็นอะไร เลยทำให้การขนส่ง marker ของเรา ดับเสนียงเคียงสถานนะฮะ <laughs> โอเค ส่งเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้คือเรารู้แล้วนะหลังจากคราวก่อนเราเข้าไปแล้วนะ ฉะนั้นเรารู้ว่าข้างหน้าเราต้องเจออะไรนะ <laughs> งานนี้เราไม่สมควรปล่อยไว้นะฮะ ในเมื่อเรารู้แล้วข้างหน้าเจออะไรนะฮะ ฉะนั้นกระสุนเลยครับจำเป็นที่สุดแล้วนะฮะ คอนแทคก็มีอยู่บ้างนะฮะก็จะไม่ต้องก็ได้ reload เลย ดูนะฮะ contact มีอยู่ 4 5 6 นัดนะครับ มีอยู่ 6 นัดนะ save อีกทีก่อนไหมเติม stasis ก่อนใช่ใช่ใช่ เสียงอะไรวะเนี่ยชื่อชากชื่อชาก เติม stasis ก่อนนะฮะแล้วก็ save นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่มีจุด save แล้วนะฮะ ไป โอเค จึง Shutter Control Offline เอาละฮะ ไปเลย อ้าว ติดกล่องมาซะงั้น อึ๊บ นี่ อุ้ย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  นั่นนะเสียงมาอีกแล้วนะครับ เสียงมันมาแล้วนะฮะ ชักจะเสียวเครื่องกระตุกอีกแล้วดิเนี่ยโอ้ มัน frame rate หน่วงหน่อยๆแล้วนะตอนนี้ อย่าพึ่งกระตุกนะครับ โอ้โหกระสุนอันนี้เอามาทำไมเนี่ย วันก่อนนะฮะคราวก่อนเราไม่ได้เห็นตรงนี้นะ นี่ครับมันมีนี่ฮะ โอ้โห เจ็บ เสียงอะไรมันค้างอยู่เนี่ย เสียงเชือกเชือกเชือกอะไรเงี้ยมันค้างอยู่นะ ชึบ ไป อุ้ยโอ้ เติม stasis ครับ แล้วเตรียมไปบู๊ได้นะฮะ เพราะต่อไปนี้เราจะต้องเจอกับ มหันตภัยแล้วนะฮะ ไปเธอลูก จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน เอาแล้วครับ นี่แหละฮะ ภัยพิบัติแห่งชาติอยู่ตอนนี้แล้วครับ หลังจากนี้คือภัยพิบัติแห่งชาตินะฮะผมจะรอดตายหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ นู่นครับไอ้ยักษ์มีไอ้ยักษ์อยู่ทางนู้นนะฮะ กระทืบศพก่อนครับไม่รู้อะไรอ่ะ ผมกระทืบศพก่อนนะ เพราะหลังจากนี้จะไม่ใช่ทางผ่านที่ปลอดภัยแล้วนะฮะ นะฮะดนตรีมาแล้วครับ นั่นครับ นั่นครับมีภัยพิบัติอย่างอื่นด้วยครับ เฮ้ยข้างหลัง ข้างหลัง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  นี่ครับโอ้ จังหวะนี้เรายังเคลื่อนที่ไม่ได้นะฮะ ว่าจะมีไอ้บ้าพวกนี้โผล่มาอยู่ ไม่รู้มันจะยังโผล่มาอีกหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่โผล่มาแล้วเราจะได้ใช้ contact beam ได้นะ เพราะถ้าเป็น contact beam จัดการพวกนี้สบายนะฮะแต่ว่า ต้องใช้เวลาเล็งนะฮะ หัวลงมา อึ๊บหวดอีก นี่เป็นไง ไปเลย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  อึบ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 หวดหวดหวด เฮ้ยช้าแล้วนี่ ไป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  ยังอีกหนึ่งนะ เป็นไง ไปเร็ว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  อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้ อย่าเพิ่งกระตุกอย่าเพิ่งกระตุกอย่าเพิ่งกระตุก ไปเร็ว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  เรียบร้อยครับเอา marker มาถึงที่แล้ว เจ็ด ทีนี้เราต้องทำอะไรต่อครับเนี่ย เราน่าจะต้องเข้าห้องนี้นะ ชี้ เอาละ
Thank you, Isaac.
Thank you Isaac
I always believed in you.
อะไรเมียเราทำอะไร อ่ะ
I knew you'd return to me. We are whole again, Isaac. We are whole.
เรียกกูทำไม เฮ้ยเหี้ยหาย เมียแม่งผีชัดๆเลยนะฮะ
Emergency. Geo-orbital gravity tethers offline. Tectonic load released. Impact imminent.
นี่ครับทาง เปิดแล้ว
Evacuate this area immediately.
เอา
Decontamination cycle activated.
เจ็ด อะไรครับเนี่ย อะไรไม่รู้เราพ้นตรงเมื่อกี้มาแล้วนะ
Isaac. Isaac.
อ้าว
You really didn't think I was just gonna walk away, did you?
You really then
I can't do that.
just walk away I can do that
Marker's coming with me. It's a shame.
อ้าว
I was starting to like you.
อีดอกนี่มาเอา marker ไปอีกแล้ว
Even if you are insane.
กูขนมาตั้งนาน
What, you don't believe me? Take a look at yourself. Better yet, take a look at the video from Nicole.
เฮ้ยมึงจะเอาไปไหน
And this time, watch it right to the end.
อะไรอ่ะ
Isaac, it's me.
ฉัน เอง
I wish I could talk to you.
ฉันขอโทษ
I'm sorry. I'm sorry about everything.
ฉัน ขอโทษสำหรับ อะไรหลายอย่างนะ
I wish I could just talk to someone.
ฉันทำมันพลาดแล้วสักอย่างโอ้อะไรวะ
It's all falling apart here.
มึงมาดราม่าอะไรกูเนี่ยอี
I can't believe what's happening.
เมีย
It's strange. The little things. In the end, it all comes down to this one little thing.
อ้าวเฮ้ย
I didn't want it to end like this.
อ๋อ ตอนนี้คือไอ แซคยังไม่รู้นะฮะว่าเมีย ตายแล้ว
I really wanted to see you again.
นะ
Just once. I loved you.
I love you ฉันรักคุณ และรักคุณตลอดไป
I always loved you.
เฮ้ยฉีดเข้าไปแล้ว เออ เอ้า ไอแซค hurt เลยฮะ ไอแซคถึงกับ hurt
See? You're insane.
เห็นไหม
Just like Kyne, just like the captain.
สวยแล้วไง
Nicole has been dead this whole time.
ที่ตามเรามาเมื่อกี้ก็ คือ
Whatever you were seeing was caused by that.
ผีนะฮะ
You are its pawn.
ผีเมียนะครับ
But don't worry.
อะไรอีดอกมาฟาดไม่มึงเอาอะไรไหมกูดูเอ้ย
You'll be different now. Go into this damn place.
โอ้ แขนใจแมวตายแม่ตายเมียตาย เอาแมวตายเมียตายเอาแม่ตายอะไรทุกอย่าง <laughs> นั่นวิ่งเจ้นเลยมึง แม่งเอา marker กูไปเฉย กูขนมาตั้งนาน มึงกดอะไรทำทีเดียวไหลไปนู่นเลย เซ็งเลยฮะ เจอหนึบๆอย่างนี้น่ากลัวนะฮะ หนึบๆกับช่องแอร์อีกแล้วนะฮะ Power Node Contact Energy Contact Energy โอ้ย frame rate ตกอีกแล้ว ต้องรีบหาจุด save แล้วนะฮะเพื่อที่จะจบตรงนี้นะ เครื่องผมเริ่มเป็นอาการเดิมอีกแล้ว อุ๊ยอะไรวะ อยู่ๆก็เหมือนมีอะไรบางอย่างตีนะฮะ เจอจุด save สักทีเถิด โอ้โห ห้องอะไรทำไมของเพียบ แต่ไม่มีจุด save นะฮะ โอ้ย เจนมีจุด save แล้ว มี bench ด้วยศพเพียบเลย อันตราย <laughs> โอเค save ก่อน ต้องขอโทษด้วยนะที่เล่นได้นิดเดียวเพราะว่า ทำไมมันมีอาการกระตุกผมไม่เข้าใจเลยอ้าวลื่นแล้วเว้ยเฮ้ย เหมือนจะอยากให้กูเล่นต่อเว้ย อยู่ๆก็ลื่นขึ้นมาทั้งนั้นนะ อ๋อห้องนี้ ที่เราเคยมานะฮะ มี store ไม่ต้องก่อนนะฮะตอนนี้ bench up bench ดีกว่า up อะไรดีครับ plasma cutter เรา up ไปเยอะแล้วนะฮะ contact beam ดีกว่านะฮะเพราะว่าตอนนี้ต้องใช้ contact beam นี่ up ค่า reload แล้ว เราไม่เก็บไว้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอห้องต้องเข้าอีกนะเข้าไม่ได้อีกโอ้กูทำไมเราไม่อัปเกรดก่อน save เกมเนี่ย <laughs> save ใหม่ save ใหม่อีกรอบไปกันนะฮะ ไม่ frame rate ตกไม่เข้าใจเลยเนี่ย วืด ให้เราไปไหนครับ ไปบนยานนะฮะ อุ้ยกล่องเพียบโอ้โห เห็นกล่องเพียบนี้ เอ้า โอเวแล้วเอ้า เอ้า ไม่ต้องห่วงว่าจะเหลือซากครับอย่างนั้นน่ะ เอาแล้วไงฮะ ลุกลามมาถึงเราแล้ว โอ้ กระสือกลางวันมันเป็นหญิง <laughs> ไม่ใช่กระสือแล้วฮะอย่างนี้ แตกไปหนึ่งนะฮะ อุ้ยโอ้ ดูเหมือนกระตุกอย่างนี้จะเล่นลำบากแล้วนะฮะ ทำไมกระตุกก็ไม่รู้ โอ้ยทำไมกระตุกขนาดนี้ ใช้ stasis ก็ไม่ได้ด้วยนะ ไม่กระตุกขนาดนี้เนี่ย ไม่เข้าใจนะ เครื่องผมมันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยอย่ากระตุกใช่ไหมเนี่ยตอนสำคัญด้วยอ่ะ กระตุกอย่างนี้จะยิงโดนยังไงครับ โอ้ยอยู่ๆจะลื่นก็ลื่นซะงั้น ลื่นอย่างนี้ได้ตลอดดีวะ ฟาดอีกแล้วโอ้ เฮ้ยโอ้ยอุ้ยลัดขา โอ้ยลัดขาลัดขาลัดขา โอ้โห โอ้ย โอ้ยเลงโคตรยากเลยฮะ นี่โอ้ยิงแตกไปหนึ่ง โอ้ยอย่ามาสะบัดอย่างนี้นะ เรียบร้อยมึง โอ้ยเหวี่ยงกูลงมา มาคัตเตอร์หยิบมาไอ้ซัด โอ้ยไม่โดน อ้าวซวยเลยฮะ โอ้ป้าป๋า ในโคมอฟ โอ้ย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 ฟาดอีกฟาดอีก โอ้มันมีนี่บังอยู่นะ โอ้ยฟาด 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 เปิดมาเปิดมา เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ข้างไหนวะ ข้างไหนวะ ทางนู้น ฟาด ข้างนี้ ฟาดข้างนู้น ฟาดข้างนี้ ฟาด เปิดมา เอ้ยอุ้ยเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกสองอีกสอง ข้างไหนวะข้างไหนวะ ข้างนู้น ฟาด ข้างนี้ ฟาด ข้างนู้น ฟาดมา ข้างนี้ เอาโอ้โหกระเด็นเลยฮะ นี่อู้เป็นไง เฮ้ยกระตุกอีกแล้ว สวยครับสวยแล้วกระตุกกระตุก ไม่กระตุกอย่างนี้ ถ้ามันไม่กระตุกจะดีมาก โอ้ยไม่โดน จังหวะยิงมีแค่จังหวะเดียวด้วยฮะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว ดันมากระตุกจังหวะเมื่อกี้นะฮะ โอ้ยฟาดอีกแล้วนะฮะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาผมไปกดหลบแบบดิวเมคายเฉยเลย <laughs> ฟาดแล้วฟาดแล้ว ฟาดมา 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 เยี่ยม ยิงได้แล้วครับ สุดยอด ผมต้องการพกคอนแทคบีมมานะฮะ โอ้ย อย่าล้มมาทางนี้อย่า โอ้โห ตัวบัลเลอร์เลยครับ โอ้ เป็นชะตากรรมยิ่งใหญ่ของไอแซคจริงๆนะฮะ มาเจอไซส์ขนาดนี้นี่ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ อารมณ์นี้ ขึ้นยานครับขึ้นยาน ไอแซคเร็วเร็วเร็ว เอ้าอย่าล็อก อ้าวไงอยู่เปิดได้ซะงั้นน่ะ ไปแล้วครับไอแซคไม่อยู่แล้ว เร็วเร็วอุ้ยอุ้ย รีบหนีอย่างด่วนฮะ อืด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 อ้าวแม่งอยู่ๆเกมก็ลื่นซะงั้นตอนกูสู้บอสแล้วไม่ลื่นไอ้เหี้ย นั่นครับ โอ้โหกระจุย แล้วยังไงต่อครับเนี่ย ฮะ เป็นฉาก cutscene แล้วนะฮะ เหลือไอ้แซคคนเดียวแล้วนะฮะ อ้าวถอดหมวกแล้ว เหนื่อยนะฮะนายช่างธรรมดาคนหนึ่งก็มาเจอกับชีวิตอย่างนี้นะ ใครไม่เหนื่อยก็บ้าแล้วนะฮะแถมเมียตายอีก โอ้ชีวิตจะเหลืออะไรครับเนี่ย นั่นนะวิดีโอเมียอีกแล้วนะ
I wish I could talk to you.
นี่ฉัน เอง
I'm
ปิดไปครับ ไม่อยากจะดูนั่นนะ ไอแซค น่าสงสารชีวิตนะฮะ หืม หืมเอาเฮีย มีผีเมียตามมาตอนท้ายครับโอ้จบแล้วครับ ในที่สุดผมก็แค่จบแล้วนะแม้จะกระตุกตอนท้ายอย่างนี้นะ <laughs> โอ้ครับผมในที่สุดผมก็เล่นจบจนได้นะฮะสำหรับ Dead Space นะฮะ ไว้ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาตลอด 26 part นะฮะ โอ้ยเหนื่อยมากเลย ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่ติดตามชมนะฮะ ก็หวังว่าคงจะมีความสุขกับซีรีส์นี้นะถึง KruJazz จะ cast เกมไม่ค่อยเก่งแต่ก็ ชอบที่จะ cast แล้วก็รักในการ cast มากนะขอบคุณจริงๆนะที่ติดตามกันมานะกับ Dead Space ยังไงก็ยังมีภาค2ต่อแน่นอนนะแต่ว่าเมื่อไหร่นั้นรอดูก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมไว้เท่านี้นะครับสำหรับ Dead Space แล้วคราวหน้ามาเจอกันใหม่ครับ เอ๊ะ มีอะไรแถมอ่ะ มี chapter 12 ด้วย อ๋อ Military Suit Unlock นะฮะ Back Story Lock Unlock โอ้เยี่ยม 10 Power Node Award นะฮะ save ดิครับ ไม่ save ได้ไงครับ จบเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ
กินไก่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 มาโกกางกินไก่กินไก่เกียวซาบา